สวัสดีครับผมผู้พันดีจริงครับวันนี้ก็มาหาที่ผึ้งนะครับผม ก็มานะครับเจอแล้วหนึ่งรังนะครับโอ้โหอลังการครับ คอนเก่าแล้วครับนะ ก็ไม่ได้เข้าดูนานนะครับอยู่ติดทางนะครับแต่ว่าก็มาทุกปีครับ มองมาจากทางเข้ามาเห็นรังเล็กอยู่ปลายโคนนะครับเดินเข้ามาโอ้โหรังใหญ่อยู่โคน คนโคนนะครับผม โคนเดิมนะครับ โอ้โหใหญ่ครับมันเม็ดกว่าๆนะครับผมนี่มองไปแต่ไกลนะครับผม โอ้ย้อนแสงเนาะ เห็นปะนะครับตรงต้นยูคาดำๆนะครับ นะครับรังมัน ไกลนะครับ อืม ไปจะพาไปดูเอ ไก่กันเนาะ รังใหญ่เอาเรื่องครับ <laughs> รอย เหมือนจะเป็นรอยครบ ไม่รู้ตีตรงไหนนะครับแต่ว่าไม่ใช่รังนี้แน่นอนนะครับผม เนี่ยครับ ขึ้นไม่ไม่น่าจะขึ้นได้นะครับผม เพราะว่า ต้นนี้ถ้าไม่มีทอยหรืออะไรนี่ หมดสิทธิ์ขึ้นนะครับผมต้นยูคาใหญ่นะครับ อ่ามันต้องตอกทอยนะครับ ตอกทอยขึ้นนะครับดูเหมือนจะ น่าจะเอารังต่ำๆแถวนี้นะครับผม ไม่น่าจะใช่ขึ้นรังบนนะครับ เพราะรังนี้มันสูงนะครับผมถ้าไม่มีทอยขึ้นไม่ได้อยู่คาใหญ่ อืมไปตีรังตรงไหนเนาะนี่ มันมีสองรังครับรังเล็กอยู่ปลายกิ่งนู้นครับมองมาจากทางเห็นรังเล็กนะครับ เดินเข้ามาอีกรังใหญ่อยู่คอนเดิมครับ นี่ครับรังเล็กครับไม่ปลายกิ่งนู้นครับ โอ้มันย้อนแสงเนาะ เห็นไหม รังเล็กไหม นิดเดียวนะครับ ปลายกิ่งนะครับแต่ว่ากิ่งรังใหญ่นี่อยู่โคนนะครับผม อยู่โคนคอนกิ่งเดิมนะครับ โอ้โห ใหญ่ครับอยู่ประมาณ โอ้ เมตรกว่าเลยครับผม ครับรัง อ๋อ มองเข้าไปนะ นะครับดำๆเออใหญ่ครับ ต้องตีทอยขึ้นนะคุณต้นนะต้นยูคาใหญ่นะครับ ไม่ใช่ว่าขึ้นง่ายๆนะครับผม เอาเรื่องนะครับ ขึ้นยาก ใหญ่ครับ ใหญ่จริงๆนะครับผม โอ้ วันน้ำนี่ถ้าไม่หลอกตานี่โอ้โหอลังการนะครับ สองรังนะครับ มีรังคอนต้นนะครับ นู่นรังปลายนะครับรังเล็ก อะไรปล่อยก็ทิ้งเลยครับผม จัดรังใหญ่เลยครับ เมตรกว่านะครับ โอ้ อลังการนะครับผม ว่าน้ำนี่ใหญ่ล้นคอนนะครับผมไม่รู้แน่ใจว่าจะใหญ่ตามที่ภาพที่เห็นหรือเปล่านะครับผม ไป ทำครบขึ้นจัดเลยครับผม น่าจะตีถอยหลายลูกอยู่ โคนต้นมัน อ่า อยู่ขาใหญ่นะครับ ไป ทำคุบขึ้นจัดเลยครับผม เราไปชมกันนะว่าหัวน้ำหลังจะงามกันขนาดไหนนะครับผม ไปครับ เดี๋ยวทำคุบขึ้นเลย ครับ ก็ขึ้นมาถึงแล้วเด้อ นี่ครับรัง ใหญ่ครับ โอ้ ยอดครับผม ใกล้ๆกันเลยครับผม เกือบสองเมตรนะครับผมเมตรกว่าแล้วโอเคเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องให้ชมครับผม ตั้งได้ใกล้ตรงนี้นะครับ มันหาที่ตั้งไม่ได้ บังๆหน่อยเด้อ โอ้ ลมแรงครับกล้องมันตั้งไม่อยู่ครับ โอ้ แรงครับกับลม ลมแรงลมแรง เอาขึ้นไม่ได้ อันไกลไปหน่อยเด้อครับเด้อ ไกลนี่ครับ ก็ตั้งได้สุดอยู่ตรงนี้ครับ มันหนีบไม่อยู่ ยกเยกอย่างนี้แหละ โอ้ จะเห็นไม่เห็นนะครับเด้อ อ่ะ โอ้ ขึ้นเสานะครับเด้อ โอ้พอได้น้ำอยู่ครับ ยังดี เห็นปะ แคบ อ่า อืม โอ้ตั้งได้ละ ล้างไม่ได้ครับได้แต่น้ำเด้อ กำลังใส่น้ำ โอ้ พวกน้ำครับ ตัดไป หลังแมวครับ ปล่อยไว้ ครับผม ลงต้นไปหารังอื่นอีกนะครับผมไม่เอารังนะครับรังนี้ ไปครับ นี่หัวหน้าครับลงมาเร็วนะครับผม ก็ใหญ่ครับ มันสี่โลกว่าได้ครับผม ก็โอเคครับผมน้ำก็สวยเต็มหลอดดีครับผมน้ำหัวน้ำใหญ่ได้อยู่ครับผมโอเคครับไปเดี๋ยวเผื่อไปเจอ หารังอื่นอีกนะครับเผื่อได้ยังไงจะได้ลงคลิปต่ออีกนะครับผม ไปครับ ครับผมก็มาเจอหนึ่งรังแล้วนะครับผม ก็มีพี่ๆเขา อยากดูนะครับผมเขามาเห็นเขาอยากดูนะครับผมก็เลยอ่ะ มาขึ้นดูนะครับผมมาเจอพอดีนะครับ อ่ะชมรังครับนู่นครับเห็นไหมไกลๆหน่อยครับผม ดิ้งๆเลยเนาะนะ ต้นซาดนะครับผม เดๆหน่อยนะครับผม เดี๋ยวน้ำก็น่าจะโอเคนะครับผม ไป พาไปดูใกล้ครับ งามครับหลังนี้ก็ตอกถอยขึ้นนะครับผม ก็ตีถอยขึ้น ตีถอยขึ้นหลังนะครับ หลังก็งามๆไม่ถือว่าไม่ใหญ่มากครับผม งามๆสวยๆครับ น้ำก็อุ่มๆดีนะครับผม ไป เดี๋ยวไปชมบนต้นเลยเนาะ ตีทอยเสร็จแล้วหาที่ตั้งกล้องให้ชมบนต้นแล้วครับผมไป รัง เห็นไหมเนาะ นะครับ โอเคไปเราตั้งกล้องครับผม เห็นอยู่นะครับเนาะ อ๋อมืดๆหน่อย ชมรังครับ ชมรัง ดูครับเนี่ย ดูหัวน้ำครับผม โอ้หัวน้ำสวยนะครับ รังเต็มแผ่นนะครับผม เดี๋ยวน่าจะขอรังด้วยนะครับผม อืม น่าจะขอรังด้วย โอ้เกสรหลายครับ โอ้เกสรครับผม เกสรเยอะ เกสรเยอะไปหน่อย โอ้ควันดีเกินครับ โอ้ย ควันควัน ไปครับผม ตรงต้นเนาะ ไปดูข้างล่างครับผม